สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะ มื้อนี้เฮาบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวอากาศร้อน หันมากินน้ำเย็นๆ แล้วก็ผลไม้เย็นๆค่ะพี่น้อง แต่อันที่เว้ามานี่บ่ต้องกินละ วันนี้เราจะมาทำ อาวุธของเรานะคะ อาอ้อยจะมาเฮ็ด ครีมพอกหน้าค่ะพี่น้อง ทาหน้าทาตานะคะ พอดีอาอ้อย ว่างๆนั่งอยู่ที่ทำงานก็เปิดคลิปนู่นคลิปนี้เบิ่งก็เลยมาเจอตัวนี้ เพราะว่าอาอ้อยเป็นคนมัก เกี่ยวกับพวกนี้อยู่จ้ะบ่บ่ค่อยได้นั่นดอก เห็นอันใดดีเราก็เรียนรู้ศึกษาเอาแล้วมันมาตรงกับที่เราสนใจพร้อมก็คือ นมโรงเรียนก็มีนะคะ ข้าวมาไว้แล้วค่ะเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วถาปั่นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือ บ่ได้โปรโมทให้เขาเจ้าค่ะ อันนี้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ หาซื้อตามเซเว่นได้เลยนะคะ แล้วเอาไว้ก็มี อ่าน้ำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีประจำบ้านอยู่แล้วค่ะพี่น้องเหลืออยู่ออยสินนี่นะคะ ก็เลยเขาเฮาก็มีติดบ้านอยู่แล้ว ก็เลยมีตัวนี้ก็เลยมาเฮ็ด ทุกอย่างเฮาต้องลองค่ะ ไม่ลองเราไม่รู้ แต่ว่าแต่ เพราะว่าประโยชน์ของเขามันก็มีอยู่แล้ว ประโยชน์ของว่านหางจระเข้ก็มีประโยชน์ของนม ก็มีประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็มีเฮาเอาสิ่งที่มีประโยชน์ทุกอย่างมาร่วมกัน มันเป็นหยังค่อยจะบ่ very good นะคะ มันดีอยู่แล้วดีมากๆนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เว้ามากอะเฮ็ดไปนำเว้าไปนำขยับก่อนค่ะ อันนี้คือข้าวข้าวสารนะคะ จะเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้ อันนี้ข้าวข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวไหมนะคะ มาไว้จักหน่อยค่ะพี่น้องอย่าเอาแบบนั้นมา มันอัน หัวปั่นเฮามันจะได้บ่สึกนะคะเฮามา คือมาเขานะล้างให้มันสะอาดแล้วก็มาแช่ไว้ ได้จักวางหนึ่งเฮาเอามือบีๆเบิ่งก็ได้มันค่อยพุยยุยดี แล้วก็เอานมนี่ค่ะ เทลงเลย อันนี้นมกับนมโรงเรียนค่ะพี่น้องใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เอาอ้อยเทใส่กล่องหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่ามันใส่บ่ได้โดนนะคะ ใส่ได้ประมาณ อ่าสองสองอาทิตย์ ประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละ แต่ว่าถ้าแต่ว่าเอาไว้ใส่เอาไว้ก็จะแบ่งให้อาน้อย ให้มิดไน ใส่นะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นพากันตากแดดนะคะ นี่เรามาปั่นกันเถอะ ปั่นให้มัน ปั่นให้มันละเอียดเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปเฮ็ดขั้นตอน ถ้าเรามามามาข้าวสารเนี่ย มันจะปั่นง่าย ถ้าเราเอาแบบ แบบแข็งๆไปล้างล้างล้างแล้วมาปั่นนี่มันจะเฮ็ดให้โถปั่นเฮ็ดให้หัวปั่นเรามันสึกนำค่ะพี่น้องแล้วเวลาปั่นมันสิบ่ดังจั่งซี้เดะมันสิดังแก๊ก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 คือเราปั่นข้าวคั่วนี่พี่น้อง เห็นไหมละเอียดเพราะว่าที่ห้องมาไว้นะคะ หลังจากนั้นเอาไว้ก็จะเอามากรองนะคะ เอาไว้ใส่ผักขาวนะคะ ผักขาวนี่ก็ผ่านมาหลาย สนามรบแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้ก็จะเอามากรองนะคะกรอง เฮาบ่มีตะข่ายกรองคือเขาเจ้าเฮาก็เอานี่กรองก็ได้ เราทำในสิ่งที่เรามีนะเฮาอย่าเฮ็ดให้มันยาก อันใดมันยากมันก็ยากพี่น้องอันใดมันง่ายมันก็ง่ายนะคะ เอาไว้แกะก่อนค่ะพี่น้อง เอาออกจากนี้ก่อน โอเค หลังจากนั้นเราก็จะอู้หอมเลย ต้องเป็นนุ่มสดนะคะเป็นยี่ห้อยังก็ได้จะเอานุ่มหวานไว้แล้วมันติดเหนียว เอาไว้ก็จะเทลง เพื่อจะกรองเอาน้ำมันค่ะ กรองเอาน้ำมันนะคะ เป็นยังคือเอาไว้ค่อยเอาใส่หม้อนี่เพราะว่า เพราะว่าหม้อนี่เอาไว้สิเอาไป เคี่ยวไฟอีกเทีนึงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาต้มเล้งต้มเล้งมัน ให้น้ำเขามันออกนะคะ สิเบิ่งว่าเอาไว้กรองได้น้ำ น้ำนมกับน้ำนี่หลายปานใดนะคะ เฮาเฮ็ดทออุปกรณ์เฮามีค่ะพี่น้องเพราะว่าจั่งใดเฮาก็ต้องได้เอามาพอกหน้าเฮาอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะคะล้างมือก่อนค่ะ อ่าบัดนี้หลังจากนั้นอาอ้อยก็จะเอาไปเคี่ยวไฟนะคะ พอเฮ็ดออกมาได้ ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ถ้าเฮาเคี่ยวไฟดี เดี๋ยวเราไปเคี่ยวไฟนำกันนะคะ น้องหลังจากนั้นเอาอ้อยก็จะมาเคี่ยว เคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะพี่น้องเพราะว่า เราต้องคนมันเรื่อยนะคะ เนี่ย ต้องคน เคี่ยวไฟอ่อนๆ ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวจักหน่อยเด้อพี่น้อง เฮา เฮามีแก๊สแบบนี้เฮาก็ใช้แบบนี้ ที่เฮาเอามาเฮ็ดอยู่นี่เหมือนเฮาเฮ็ดให้ ให้ข้าว น้ำข้าวน่ะมันสุกที่เฮา ที่เฮาบดนะคะพี่น้อง คิดว่าประโยชน์ของนม ประโยชน์ของข้าว แล้วก็ว่านหางจระเข้เอามารวมกัน คิดว่ามันสิ ดีปานใดค่ะพี่น้อง เฮาก็เอามาเฮ็ด หาง่ายๆนำบ้านเฮาจั่งซี้นะ หาซื้อง่ายนะ เห็นไหมมันก็เริ่มจับเป็นคราบแล้ว ขอบคุณทุกคลิปที่อาอ้อยดูนะคะ ให้ความรู้ อาอ้อยเวลาอาอ้อยดูคลิปอาอ้อยจะดูหลายๆคนค่ะ หลายๆคลิป เสร็จแล้วมันคล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกัน เฮาก็เอามาประยุกต์เฮ็ดเอาจั่งซี้ค่ะพี่น้อง สิเอาให้บิดไนนะคะ บิดไนนี่ขี่รถตากแดด อันนี้มันจะดีอย่างหนึ่งมันรักษาพวกฝ้ากระ รอยด่างดำนะคะ หรือสิวอะไร สิวเสียนเฮานี่ สิวเสียนนี่ มันจะเปิดรูขุมขนนะคะ แล้วมันจะไปบำรุง ถ้าสิว สิว ผู้ใดมีสิวเสียนเนี่ย พอสิวเสียนมัน มันแห้งหรือมันหยังอ่ะ มันจะเป็นใสๆ มันจะหลุดปุ๊ดออกจากหน้าเฮาเลย มันจะบ่ฝังอยู่นะคะ อ่า เอาไว้เฮ็ดไฟอ่อนๆ เริ่มนั่นละ เนี่ย เฮาบ่ต้องให้มันฟด คนบ่ให้มันติด อาอ้อยจะคนไปจน มันเย็นนะคะ พอมันเย็นเสร็จแล้ว อาอ้อยก็จะไปนั่น แต่อาอ้อยจะบ่เฮ็ดเป็นนะ เป็นครีม เป็นเนื้อครีมเลย เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเอาซับหน้า อาอ้อยนี่ อันนี้ก็บ่ได้ว่า ว่าเจ้าของ หน้าดีหรือหน้าหยังเด้อพี่น้อง อาอ้อยเป็นคนทาโลชั่นมาแต่ แต่เรียนป. ปวช. โอ้ย แต่ม.สามพู้นล่ะไป สมัยเป็นสาวส่ำน้อยนี่บ่ทาดอก บ่รู้ดอก บ่มีเงินซื้อ ใช้แต่ครีมอีมูนกวนอิมสมัยนั้น เป็นครีมนะคะ โลชั่นนี่มันก็อีกแบบหนึ่ง นำผิวพรรณอาอ้อยคือกัน อาอ้อยใช้โลชั่นนะคะ หมู่เดียวกันน่ะก็ ไปแล้วเด้พี่น้อง มาเยี่ยมมายามแล้วความเหี่ยว อาอ้อยก็ยัง เขาก็เลยมาถาม ว่าพี่อ้อยคือ คือบ่เหี่ยวคือหนู อันนี้เว้าตามเขาเว้าเด้อ บ่ได้ยอเจ้าของ เว้าความจริง เพราะว่าก็สิได้แบ่งเคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้พ่อแม่พี่น้อง อาอ้อยทาโลชั่นค่ะพี่น้อง ทาตลอดสิหนาวสิร้อนสิฝนปกติ ฤดูร้อนนี่อาบน้ำเสร็จแล้วเหงื่อแตกโลด ผู้ใดเข้าห้องแอร์ก็บ่เป็นหยังจังเฮาจังบ้านเฮานี่นะโอ้มีห้ององค์ห้องแอร์อาบน้ำช่วงฤดูฤดูร้อนนี่อาบน้ำออกจากห้องน้ำนี่เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องสิมาทาโลชั่นก็โอ้ย มันก็ร้อนอาอ้อยนี่ทา ทาโลชั่นทาผิวทานั่นจุดด่างดำมันก็หายไปแต่ว่าทาตลอดนะคะอาอ้อยนี่ทาตลอด อาอ้อยซื้อโลชั่นตามเซเว่นนี่แหละทาผิวเฮา บ่ได้ซื้อยี่ห้อดีดอกซื้อทั่วไป ทาโลชั่นเพราะว่าสิ่งที่เขาเฮ็ดมาขายมันก็มีประโยชน์ อาจจะมีน้อย อันที่แพงอาจจะมีหลายแต่ว่า ถามว่าสรรพคุณก็ ก็ตามราคาแต่ว่าเฮาก็เอามาใช้อาอ้อยก็ใช้อาอ้อยก็ใช้ทาผิวนี่พี่น้อง ห้าสิบแล้วเด้นี่ห้าสิบปีแล้ว บัดนี้หน้าเนี่ย หมู่มานอนนำแต่ละมื้อนี่ เขาว่าคือนานนอนแต่เฮ็ดแต่หน้าอยู่ซั่นล่ะ พอกอันนั้นพอกอันนี้พอกหมดเพราะว่าเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ อาอ้อยเคี่ยวให้มันเย็นอันนี้เว้า คือทาโลชั่นเด้พี่น้อง อาอ้อยใช้โลชั่นอิหยัง สิบอกนะคะบ่ได้โฆษณาให้เขาเจ้าเภสัชค่ะพี่น้องฝาสีฟ้า อยู่เซเว่นขาย อ่ายี่สิบเจ็ดบาทแต่เดี๋ยวนี้อาอ้อยบ่รู้เท่าไหร่เพราะว่าอาอ้อยไปซื้อเป็นแพ็ค คุณยายไปตลาดหรือไป ร้านขายเป็นแพ็คนะ ยายก็สิซื้อเป็นแพ็คมาให้รู้รู้ว่าอาอ้อยใช้ยี่ห้อหยัง กล่องกระปุกแบบใดจั่งซี้ยายสิจำได้ เพิ่นสิซื้อมาให้เที่ยละเป็นแพ็ค ให้อาอ้อยอาอ้อยก็ทาอยู่จั่งซั้นล่ะ แต่ว่าหน้านี่เป็นคนแพ้ง่าย ใช้หยังก็ก็แพ้ก็แพ้อาอ้อยน่ะ สังเกตเบิ่งโลด ผู้ใดเป็นแฟนคลับที่ติดตามอาอ้อยจักหน่อยหน้าอาอ้อยก็หมองบางครั้งก็สิวขึ้นไปจั่งซี้เพราะอาอ้อยเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ อาอ้อยได้รักษากับหมอเลยค่ะพี่น้อง ตอนอาอ้อยแพ้ รุนแรงเนี่ยไปคลินิกเลยพี่สาว อยู่เดนมาร์กล่ะส่งเงินมาให้น้องทำงานบริษัทเนาะย้านน้องบ่งาม ได้ไปเข้าคอร์สพี่น้อง เข้าคอร์สเฮ็ดหน้าพู้นเพราะว่าเราต้อง คือต้องหาหมอน่ะไปเว้าซะมันแล้ว พอเฒ่ามาบ่ต้องไปหาดอกแล้วแต่มันสิเป็นอิหยังแต่ว่า แล้วแต่มันสิเป็นหยังก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือความสวยความงามล่ะพี่น้อง นี่แหละ เห็นว่าอาอ้อยก็เคี่ยวได้โอ้โหสีสันพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยคลิปนี้สิยาวจักหน่อยนะจ๊ะมันเย็นแล้วเราต้องดูเป็น เป็นช็อตเป็นช็อตนะคะมาบัดนี้เรามาเฮ็ดส่วนผสมนะ อาอ้อยสิเคี่ยวให้มันเย็นจักหน่อยก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเฮ็ด ช็อตต่อไปจ้า พี่น้องอาอ้อยก็ เห็นบ่ สวยอย่างงามเลยเนื้อเนียนนะคะ บ่ได้เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อเอาพอกหน้าค่ะ เย็นเรียบร้อยแล้วบัดนี้ส่วนผสมนะคะ เสร็จแล้วอาอ้อยก็จะเอาใส่กระปุกนี่ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ มันหน่อยได้ว่างเล็งเงงไว้จังซี่พี่น้อง อาอ้อยก็จะเอาส่วนผสมนะคะ สิ่งที่เฮามี อันนี้ก็มีประโยชน์สรรพคุณมันเยอะแยะค่ะ อาอ้อยก็สิใส่ประมาณจัก ช้อนหนึ่งนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ อันนี้ก็มีประโยชน์มีวิตามินอีพร้อมนะคะ วิตามินอี วิตามินอีมันจะให้ผิวพรรณชุ่มฉ่ำนะคะ ประโยชน์ของมันดีจริงๆ เอาอ้อยใส่สองนะคะ อันใดมันที่สวยงามใส่เลยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วอาอ้อยก็จะ คนมันนะคะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ แค่นี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันดับแรกเราต้องให้ อาอ้อยซื้อมาสี่สิบห้าบาท สามารถใส่ได้หลายรอบนะคะ อันนี้เราเราเก็บโดนบ่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องเฮ็ด เห็นไหมอาอ้อยก็จะคนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ระยะการเก็บนี่ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ไปจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่า เราเฮ็ดแบบสดสดใหม่ใหม่นะคะ ยามเราสิ มาเฮ็ด มาทามันหมดเราก็มาเฮ็ดค่ะพี่น้อง เราสิบ่ได้มาเก็บไว้ได้โดนนะคะ เหมือนทำใหม่ตลอดจั่งซี้นะ แต่นี่เฮ็ดนี่อาอ้อยก็ต้องแบ่งให้อาน้อย ให้ น้องไน บ่รู้ว่าปังปอนมันสิทานำบ่มันบ่ทาดอกมันบ่มัก นี่ค่ะอาอ้อยก็จะคนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ โอ้โห เห็นไหม มันจะเนียนไปนำกันเลย มันจะมีความ อันนี้เราบ่ได้เฮ็ดแบบเป็นแบบ แบบเป็นครีมที่เอามือต้วยทานะคะพี่น้องเราเอานี่ ความชุ่มฉ่ำของความชุ่มฉ่ำของตัวนี้นี่คือ เหมือนอาอ้อยล้างหน้าเนี่ยอาอ้อยจะบ่ให้หน้าอาอ้อยแห้งนะคะ อาอ้อยล้างเนี่ยอาอ้อยจะเอาผ้าซับๆให้หน้านี่มีความชุ่มชื้นของน้ำหน้าเรามันจะได้ เหมือนมันจะมีความชุ่ม ของน้ำตลอดเวลานะคะ ถ้าหน้ามันแห้งเนี่ยพอหน้าแห้งเรามาทาโลชั่นหรือทาอิหยังเนี่ย มันจะเฮ็ดให้เราเป็นคน หน้าบ่มีความมันบ่มี บ่มีความชุ่มชื้นจั่งซี้พี่น้อง สังเกตนะคนที่หน้ามันนี่สิบ่แก่เร็วหน้าสิบ่เหี่ยว คนหน้าแห้งนี่หน้าจะเหี่ยว คนหน้าแห้งก็เลยต้องหา การบำรุงนะคะ แต่ว่าคนหน้ามันนี่ก็มีผลเสียก็คือว่าเป็นสิวค่ะพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฒ่ามานี่ก็หน้าจะบ่เหี่ยวค่ะ อันนี้อาอ้อยพูดตามความเข้าใจอาอ้อยนะคะ หลังจากนั้นอาอ้อยก็สิเทตวง นี่อยู่ตรงนี้เราก็ต่อยใส่นี่แหละ นี่ ผิวพรรณเราเนี่ยพี่น้อง มันสิบ่หนืดนะคะ มันจะไม่หนืด มันจะมีความชุ่มชื้นของ โลชั่น เจลนะคะแล้วก็ ความมันของน้ำมันมะพร้าวนะคะ เนี่ยมันจะเฮ็ดให้ผิวเรามันฉ่ำ ชุ่มชื้นนะคะ อันนี้บ่แม่นว่าทาแล้วมันสิขาวปั๊บมันบ่แม่นค่ะพี่น้องมันต้องใช้เวลา การเฮ็ดหยังมันต้องใช้เวลาเหมือนน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อนนะคะก็เหมือนนี่แหละเฮาทาดู เนี่ยพี่น้องได้แค่นี้ เพราะว่าเฮา เฮาสิเฮ็ดหลายบ่ได้เพราะว่ามันมี เวลาในการใส่ของมันนะคะเพราะว่าอันนี้เราทำนี่ก็คือข้าวก็คือข้าวบ่มีส่วนผสมพวก ของเน่าของหยังซี้นะแบบเนี่ยคือพี่น้องเห็นล่ะมันเลยต้องมันต้องเลยต้อง เฮ็ดสดๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาบีบใส่อวกว่ะ กระปุกนี่เพิ่งซื้อมาเลยพี่น้องยังบ่ลองนะคะ ง่าเห็นไหม ดีเจโจซื้อมาให้นะ นี่ ทาผิว อาอ้อยเป็นคนมักทาผิว เนี่ยพี่น้อง ทาผิว มือเฮาก็จะชุ่มชื้นบ่เหี่ยวบ่ย่นนะคะ หน้าเราก็จะใสนะคะ อันนี้เฮาเฮาให้มันซึมให้มันซึมอยู่ในผิวเฮาจังซี่เลยค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ เอาอ้อยสิทาหน้าก่อนนะพี่น้องเพราะว่าหยังวะติเพราะพอเฮายังบ่ได้ อาบน้ำเฮาบ่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังว่า เฮ็ดเราก็ทาเด้พี่น้อง ทาเลยนะคะ สับก่อนจับผ้าหยังใดก็เซ็ตเลยพี่น้อง อาอ้อยนี่มี นี่ ลงรอยนะคะอาอ้อยสิลองใส่เบิ่งเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องใส่เนี่ยตัวเอาอันที่มันเหี่ยล่ะ ปึ๊บ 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 มันหลายเฮาเฮ็ดเองใส่หลายพี่น้องอย่าแพง อาอ้อยนี่นี่แหละหมู่มานอนนำอาอ้อยหนึ่ง อาอ้อยจะมักเอาไข่ไข่ขาวพอกหน้านะคะ ไข่ขาวพอกหน้าบางครั้งก็บักขามเปียกนะคะที่เฮ็ดมาเฮ็ดมาตลอด บักขามเปียกแน่ แล้วก็บักแตงแน่ แล้วก็บักเขือเทศแน่ เฮ็ดอยู่นั่นพี่น้อง บักแตงนี่หั่นเป็นบางๆนอนดูทีวีก็พอกหน้าเหลือแต่หน่วยตาไว้ มะเขือเทศก็หั่นบางๆเอา เอาพอกหน้าไว้ เหลือแต่หน่วยตานะคะ เนี่ยสิ่งสำคัญคือรอยตีนกานั้น บ่เคยที่จะถามหามันนะคะแต่มันก็มาหาเรานะคะ เป็นแขกที่บ่อยากรับเชิญเลยนะคะ อาอ้อยนี่สมมุติว่ามันแห้งอาอ้อยก็มาละทาอีกค่ะให้มันชุ่มนะคะ ให้มันชุ่ม นี่ทา เขาบอกว่าการทาหน้าเนี่ยเราอย่าเอานิ้วที่ย่ำนิ้วนี้มันเป็นนิ้วที่ซี้แล้วมันทิ้งน้ำหนักหลายเราก็เอา นี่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 สามนิ้วสามนิ้วเนี่ยค่ะ นิ้วงวดนะ ที่ดีที่สุดคือสองนิ้วนี้แต่ว่านิ้วก้อยมันอยากมานำก็ให้มันมา อาอ้อยเอาอยู่ในหม้อเลยพี่น้องก้นหม้อนะคะ หอม มันจะลดริ้วรอยโอ้ดีของเขาอยู่พี่น้อง อาอ้อยนี่ไผว่าหยังอาอ้อยเฮ็ดเด้อ อาอ้อยอย่าทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีกให้หน้าเรามันชุ่มชื้น เสร็จแล้วเราก็ปล่อยไว้ให้มันซึมเข้าไปในหน้าเรานะคะ ทาใต้ตานะคะ เวลานั้นอาอ้อยก็ เวลาอาอ้อยเฮ็ดเนี่ยอาอ้อยสิมักเฮ็ด เฮ็ดตาแล้วก็มือสะกิดออกจ้ะ นี่เราสะกิดตรงนี้ไล่มันออกไล่ตีนกาออก อย่าให้มันมาหาเรา อืมเขาเรียกว่าแขกบ่ได้รับเชิญนะคะ มันมาโลดเด้พี่น้อง รักสี่รักห้านี่มันมาโลดเด้มันจอบมาละ โดยที่เราบ่ได้ต้องการที่จะ ให้มันมาเยี่ยมเราเลย ที่ทาให้หลายๆนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องมันเหลือมันติดหม้ออยู่เราต้องเอา เอามันมาใส่เป็นประโยชน์นะคะ อืม พู้นละอาบน้ำค่อยเอาออกทีเดียว พอกไปเลยก็สิเดินอ้อมบ้านอ้อมช่องอยู่ซี้ อาอ้อยหัวถึกได้พอเด้อพี่น้องหัวถึกหัวล้านก็อย่าล่ะ มันค่อยมีทรัพย์หลายนะคะ อืม เวลาทาเวลาเฮ็ดหน้าปัดมันออกค่ะพี่น้อง ปัดมันออก บ่อยากให้มันมีริ้วรอยตรงเนี้ย ตบมัน บริหารหน้า บางครั้งอะตรงนี้มีรอยตีนกาก็ตบมัน ตบมัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนี่มี นี่พี่น้องเฮ็ดเอาไว้ก็เฮ็ดเดี๋ยวเราลองเฮ็ด บ่ว่าเอาไว้ลองเฮ็ดพี่น้องก็ลองเฮ็ดเพราะว่ามันหาง่ายน้ำมันบักพร้าวขวดน้อยๆก็มีขาย เจลหางจระเข้อยู่เซเว่นก็มี หาง่ายค่ะพี่น้องข้าวเจ้าข้าวเหนียวเฮ็ดได้หมด นี่ เอามาบดแล้วก็นมรสจืดป๋องหนึ่งบ่แพงเอามาเฮ็ดค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเหลือเหลือก้นหม้อนะเอาไว้จะไปคุณยาย ไปคุณยายท่านะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันมีประโยชน์นะคะ เนี่ย ไม่ยายแม่ แม่ท่านี่เด้ออ้อยปัน มันเหลือมันเหลือท่าหนาโอ้โทษพุ่งไร <laughs> คุณยายโชว์หน้าเด้อ จักปีแล้วจักปีแล้ว
เจ็ด
พูด
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกแม่เอานี่ท่าหนาอันนี้อ้อยปัน อ้อยปันนะคะอ้อยปันนั่น อ้อยเอาอันนั้นไหม หมอดำดำไหมพี่น้องดำก็ยากละพุ่นลูกให้ท่ายังกับท่าเด้ พุ่นท่าหัวพร้อม อันนี้อันที่ผมล้นนี่บ่เป็นหยังบ่ได้เป็นมีโรคมีภัยหยังได้จ้ะแต่ว่ามันล่วงไปเพราะว่าตอนนั้นคุณยายบ่สบายนะคะ ตอน พ่อของอาอ้อยเสียนะ เออ อันนี้แม่แม่รู้ว่าโอ้ท่ายมันงามๆแน่หลุดรูปจวดจวดหลุดโอ้ยคนเขาเบิ่งกันอยู่ <laughs> ผู้เฒ่าท่าน่ะแม่ท่าธรรมดามันจะเฮ็ดให้หน้าเนี่ยชุ่มชื่นแม่เอาท่ารอบตา บ่แม่นหยังเด้อันนี้คือเพิ่นท่าความเคยชินของเพิ่นเพราะว่าคุณยายนี่ท่าโลชั่นตลอดนะคะจนถึงเดี๋ยวนี้นะคะ หน้าแล้วนี่เห็นป่ะ หน้าแล้วมื่นตาได้ไหมล่ะ อ่าเห็นว่าตาหน้าคุณยายคุณยายท่าโลชั่นนะคะ อันนี้อันนี้จะมีส่วนผสมของข้าวนะแล้วก็นม หอมบ่แม่หอมบ่
หอม
เออมันจะมีส่วนผสมของนม แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ที่เขาซื้อมาไว้นะอ้อยไปซื้อมา ที่อ้อยซื้อมาไว้นะมันเหลืออ้อยก็เลยมาใส่แล้วก็ ว่านหางเจลว่านหางจระเข้จะมีวิตามิน อี วิตามิน อี มันจะเฮ็ดให้ผิวหน้าเฮาชุ่มฉ่ำนะ นี่อันนี้คุณยายเจ็ดสิบนะที่เราตรวจตรวจเอาบ่แม่นเราเสียดายในหมอกับพี่น้อง
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปีบ่เพิด ไอ้คุณยายอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะคะ เออ มันเหมือนเราก็รูปธรรมดา รูปเป็นตัวอย่างเพิ่นเบิ่งในเวลาบ่แม่นท่าจวดจาดจวดจาดอยู่มือนำอืม เดี๋ยวนี้ก็ เออ แม่ทาให้มันหน้าแห้งชุ่มชื้นไปเลยโอ้ยเฮ็ดใส่กระปุกไว้เดี๋ยวแม่ค่อยทา อันนี้บ่เป็นหยังบ่มีแพ้หรอกรุ่นนี้บ่มีแพ้ รุ่นนี้บ่มีแพ้ หน้าบ่เหี่ยวบ่หยังนะคะ เขาว่าคนตกกะนี่อายุยืนนี่รอยตีนกาคุณยายก็บ่ค่อยหลายบ่ค่อยหลายนะบ่ค่อยมีอ่ะอาอ้อยกับคุณยายนี่คือกันนะ เจ็ดสิบหกปีนะคะนี่ เพิ่นเบิ่งดู แล้วเล่มหมอทาแล้วเสียดาย อยู่นำศอกมือแม่น่ะเออทาบางๆคุณยายก็ทาคืออาอ้อยนะคะ เนี่ยพี่น้องมันจะเฮ็ดหนึ่งบางครั้งก็มันมันสิรักษาฝ้ากระ มันก็ต้องใช้เวลาในการทาแม่ก็ทาเรียบๆเนี่ยมาเลยอยู่หลังมือน่ะเอาเอาหม้อวางไว้เอาหม้อวางไว้ก่อนเออบัดนี้ทาดีๆบัดเนี่ย เพิ่นเสียดายในหม้อค่ะพี่น้อง อืมพ่อบัดนี้ทาลูบดีๆ ลูบเป็นตัวอย่างผู้เฒ่าทาครีมแบบใดอยู่นำริ้วมือน่ะเห็นบ่ อืมเอาออกเอาวางวางหม้อก่อนเอามือทามือบัดนี้ ทาหลังมือแม่มันมันไหลอยู่มือแม่พอกัน โอ้ยขาวบอกเลย พอก่อน เอาออกบัดนี้บัดนี้เอาทามือเจ้าของ เออทามือทานำแขนเดี๋ยวแม่ก็ไปอาบน้ำอยู่แล้ว ทาให้มันชุ่มฉ่ำไปก่อนอืม ทาให้ชุ่มฉ่ำไปก่อนเอาอยู่หน้าออกอีกได้ไหมล่ะหน้าน่ะ ลูบลูบแขนให้มันหมดก่อน <laughs> พอก่อนเออเออพอก่อนเออบัดนี้ทาค่าแขนแม่น่ะ นี่เบิ่งแขนคุณยายเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าปีนะคะเบิ่งแขนแล้วเด้อ แขนแล้ว อันนี้คุณยายทาโลชั่นกับคือกันกับอาอ้อยนะคะเพิ่นจะทาโลชั่นตลอดนะคะเนี่ย ทาโลชั่นอาบล้างอาบน้ำทาโลชั่นอาอ้อยจะบอกยายว่าเวลาแม่อาบน้ำเสร็จแล้วอย่าให้อย่าให้ผิวพรรณมันแห้งหลายให้ผิวพรรณมันชุ่มน้ำแล้วก็ทาโลชั่นเลยมันก็จะได้โลชั่นเข้าไปกับความชื้นของของน้ำที่อยู่ตัวเฮานะคะพี่น้องมันก็จะเฮ็ดให้ผิวเฮานี่บ่เหี่ยวบ่แห้งนะคะมันจะเฮ็ดให้ผิวเฮานี่มันชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้เว้าสู่ฟังนะพี่น้องบ่ได้โปรโมทนะคะหลังจากที่คุณยายทาครีม อ่าโลชั่นไปแล้วเห็นปะมันก็จะซึมเข้าไปในหน้าเฮาเห็นปะเออแม่ลูบลูบหน้าให้มันดีๆจักหน่อยเนี่ยคุณยายนี่ถ้าโลชั่นหมดนี่ บ่ได้อาอ้อยต้องไปหาซื้ออยู่เซเว่นเป็นขวด แบบบ่แม่นขวดใหญ่ ต้องทานี่แม่ลูบอยู่ข้างหน้าเนี่ยยังอันนั้นเยอะอ่าลูบลูบดีๆ
โฟมมันยังพอแล้ว
มัน มันพอแล้วอันวะ
อืม
ให้มันฉ่ำเข้าไปในหน้าวะเออหน้าบ่ตึงเด้บ่ตึงบ่ยังเห็นนะไอ้ทานะ เดี๋ยวแม่เอามาทาแม่นั่งดูทีวีแม่ทาก่อนอาบน้ำ ทาแล้วก็ทิ้งไว้เลยมันจะเฮ็ดให้หน้าชุ่มฉ่ำนะคะ นี่คุณยายก็ทากับอาอ้อยแล้วค่ะพี่น้อง